ปัจจุบันนี้หลาย ๆ ร้านจะมีกาแฟพิเศษนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเจอนะฮะอย่างเช่นที่บ้านผมเนี่ยช่วงแรก ๆ ที่ผมเข้าไปเนี่ยผมจะไม่รู้เลยว่าผมจะไปสั่ง ยังไงนะผมก็อยากกินกาแฟพิเศษเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่ากาแฟพิเศษที่ว่านั้นเนี่ยมันมีอะไรให้เลือกบ้างนะครับผมรู้แต่ว่ามันมี เอธิโอเปีย มันมีบราซิล มันมีโกเตมาลา เท่าที่เคยได้ยินนะฮะ แล้วมันก็จะมีบางร้านที่เป็นเม็ดของไทย เม็ดของเชียงราย เม็ดของอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยอยากสั่งมาก แต่ว่าผมสั่งไม่เป็น ผมไม่รู้ว่า มันต้องเริ่มที่อะไร นะฮะ แล้วเมนูที่เขาใช้พวกเม็ดพิเศษทำออกมาเนี่ยมันทำเป็นอะไรได้บ้าง วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการให้นะ โดยปกติเนี่ยกาแฟที่เราไปสั่งกันเนี่ยครับ มันก็จะมี คาปูชิโน่ก็คือเป็นกาแฟแล้วก็จะมีฟองฟองลาเต้นะฮะกาแฟนมไม่มีฟองอเมริกาโน่ ก็คือเป็นกาแฟดำ lean lean ไม่อ้วนนะอเมริกาโน่เนี่ยมันก็จะมีอเมริกาโน่แบบไม่ใส่น้ำตาลนะหรือว่า อเมริกาโน่แบบปกตินะ อันเนี้ยเนื่องจากว่า ร้าน ที่อยู่ในประเทศเราแล้วก็วัฒนธรรมการทานในประเทศของเราเนี่ย มันทานกันมาอย่างนี้ตลอดก็คือกาแฟดำเนี่ยก็ใส่น้ำตาลนะฮะ แต่วัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยนะเป็นที่รู้กันเลยว่าไม่ใส่น้ำตาล อันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราไปสั่งแล้วเราอยู่ที่ไหนนะถ้าเราอยู่ที่ไทยเนี่ยเชื่อได้เลยว่า เราสั่งอเมริกาโน่ โดยมาก จะถามว่าหวานน้อยหรือเปล่านะอันนี้ก็แล้วแต่เราถ้าเราอยากจะ แรงๆเลยอยากจะตัวแรงเลยเราก็ไม่หวานเลยนะครับ แล้วก็ระวังกินไม่ได้ด้วยนะฮะไม่หวานเลยนะครับถ้าจากกลางๆกินได้แน่ๆก็หวานน้อยแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะกาแฟดำที่เขากินกันที่เขานิยมกินเนี่ย ในแบบที่มันหวานน้อยเนี่ย มันหวานแค่ไหนหรือรสมันเป็นยังไงเนี่ยผมแนะนำง่ายๆก็คือลองไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อกาแฟยี่ห้อ บอสนะครับหรือว่ายี่ห้อของ True นะที่เป็นกาแฟดำ แล้วก็เนสกาแฟที่เป็นโคบูนะขวดสีฟ้านะฮะ เอามาลองกินดูขวดหนึ่งมันจะราคาประมาณ30กว่า40กว่านี่แหละนั่นน่ะคือกาแฟดำนะแล้วก็เป็นกาแฟดำประเภทโคบู กาแฟดำที่เป็นประเภทโคบู กิน แล้วก็ character ของกาแฟนั้นๆน่ะมันจะมีความชัดเจนมากกว่าความขมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเริ่มอยากที่จะทาน เมนูที่เป็น กาแฟดำนะครับแล้วก็มีความสงสัยว่าทุกๆครั้ง เราทานแต่กาแฟนมนะลาเต้คาปูชิโน่หรือว่ามอคค่าเนี่ย แล้วเราอยากจะไปซื้อที่ร้านที่เราซื้อนี่แหละ อย่างเช่นอาจจะเป็นร้านในท้องถิ่นของเรานะฮะ แล้วเราไปลองสั่งว่าขอเป็นกาแฟ อเมริกาโน่นะคือกดช็อตเอสเปรสโซ่มาแล้วใส่น้ำร้อนเนี่ย หรือว่ากดช็อตเอสเปรสโซ่ใส่แก้วที่เป็นน้ำแข็งแล้วเติมน้ำเปล่าเนี่ย ถ้าเราไปสั่งจากร้านกาแฟทั่วไปธรรมดาที่เขา เน้นขายกาแฟนมเนี่ย ผมคิดว่า ท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันเข้มมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างร้านของน้องชายผมเนี่ยที่อยู่ที่ อยุธยาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นร้านที่เน้นขายกาแฟนมมีอยู่วันหนึ่งผมก็บอกว่าขอลองแบบช็อตเอสเปรสโซ่เลยได้ไหมอยากรู้ว่าสกัดออกมาจากเครื่องแล้วมันเป็นยังไงซึ่งตอนนั้นเนี่ยผม กำลังใช้ AeroPress นะครับแล้วก็ใช้ Flair Neo ในการกดกาแฟทำเมนูอเมริกาโน่นะครับผมอยากรู้ว่าเครื่องเนี่ยที่มันราคาเป็นแสนเนี่ย กดเอสเปรสโซ่ออกมาเนี่ยแล้วผมมาเติมน้ำเองเนี่ยทำเป็นอเมริกาโน่เนี่ยมันจะได้ไหมนะครับ ผลก็คือว่ากินแทบไม่ได้นะฮะ กินแทบไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่เขาทำไม่ดีนะไม่ใช่เครื่องไม่ดีนะเครื่องเป็นแสนนะฮะ ปัญหามันคืออะไรครับ มันคือเมล็ดของกาแฟ เมล็ดของกาแฟ โดยปกติที่ใช้ชงกาแฟนมนะอย่างเช่นอเมซอน ร้านที่เป็นกาแฟ mass ต่างๆนะ อินทนินอเมซอน ร้านที่เราเจอตามปั๊มที่เราเจอบ่อยๆท่านลองไปสั่งกาแฟดำไม่หวานกินดู <laughs> ตามร้านพวกนี้นะ แล้ว หลายคนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าจะรู้สึกว่ามันเข้มมากๆนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหลายร้านนะครับเขาใช้เมล็ดเนี่ย เป็นเมล็ดเดียวนะครับก็คือเป็นเมล็ดที่เอาไว้ชงกาแฟนมเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เม็ดกาแฟที่เอาไว้ชงกาแฟนมมาทำกาแฟดำเพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการขายระดับราคากลุ่มเป้าหมายเนี่ย ผมก็สังเกตเห็นว่าหลายที่เนี่ยก็จะใช้เป็นเม็ดเดียวเลยนะมัน บริหารจัดการง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งเม็ดที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเม็ดที่ สีจะเข้มนะดำมาเมี่ยมเลยแล้วก็ จะมีน้ำมัน รสชาติจะขม ถ้าเอากลิ่นมันมาดมเนี่ยกลิ่นมันจะออกไปในทางกลิ่นไหม้เลยแหละนะ ผมก็มีอยู่เหมือนกันนะ สำหรับตัวกาแฟที่เป็นกลุ่มนี้นะฮะคือเป็นกาแฟที่ต้องชงกับนมเท่านั้น อย่างอันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูนะฮะ อันเนี้ย จะเป็นกาแฟดำที่ผมพูดถึง กาแฟดำหมายถึงโทษทีฮะกาแฟคั่วเข้มนะ จะเป็นเม็ดจะสีดำเลยค่อนข้างจะดำเนี่ยท่านสังเกตดูนะฮะว่ามันจะ ถ้าเกิดเราเห็นอย่างเงี้ยอยู่ในตัวที่บดนะครับหลายๆที่เราจะมองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับ ถ้าเราเห็นนะแล้วเป็นสีดำแบบเนี้ยดำๆน้ำมันน้ำมันหน่อยเนี่ย ต้องกินเป็นเมนู นมนะ แล้วจะค่อนข้างอร่อยแต่ถ้าเกิดไปกินเป็นอเมริกาโน่สมมติคนไม่เคยกินเลยแล้วแบบเอ้ย เอาซะหน่อยแล้วกันร้านนี้แหละร้านเดิมของเราเนี่ยแหละอเมริกาโน่ถ้าคนไม่เคยกินเลยนะ อาจจะไม่ชอบไปเลยเพราะมันขมมากนะอย่างเงี้ยอย่างเช่น เมียผมเนี่ยก็จะเคยไปลองนะฮะไปตามร้านที่เขาเน้นกาแฟนมแล้วก็ใช้กาแฟเข้มเนี่ยมองเข้าไปเห็นเม็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ กินสั่งเป็น ไม่ใส่น้ำตาลนะนี่แบบจะผอมเลย กินไม่ได้นะตกเป็นของผมหมดเลย <laughs> ผมเอามากินเสร็จ ก็กินไม่ได้นะครับต้องไปซื้ออะไรนะ Minute Maid ผสมเป็นกาแฟส้มเพราะว่ามันเข้มนะ แต่ มันไปชงกับนมหรือว่ามันไปทำลาเต้คาปูชิโน่อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ มันจะอร่อยเพราะรสมันจะสู้นมได้นะครับ นี่คือสาเหตุว่าร้านส่วนมากที่เป็นร้าน mass เนี่ยเขาจะใช้เม็ดเดียวเป็น base เลยแล้วก็จะเป็นเม็ดคั่วเข้มๆนะฮะ มันจะมีน้ำมันแล้วถ้าดมกลิ่นนะกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นไหม้นะครับกลิ่นไหม้เลยนะฮะ ซึ่ง มันก็มี2ประเภทนะอย่างเช่นร้านเนี้ย ของเม็ดตัวที่ผมเอามาให้ท่านดูเนี่ย มีกลิ่นไหม้จริงนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้พอชงมาแล้วพอมันเป็นกาแฟ ที่ใส่นมเนี่ย มันกลับอร่อยนะมันกลับเข้มเข้มแบบอร่อยเลยผมก็ยังมีอยู่นะกาแฟที่เป็นไทยแบบนี้นะ อันนี้เป็นของร้านนี้นะฮะเป็นร้านดังอยู่เหมือนกันนะฮะ มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้นะฮะอ้าวแล้วถ้าเกิดอยากจะลองในเมนูอื่นๆนะถ้าลองสังเกตดูก็ได้คือณวันนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของกาแฟพิเศษเข้ามานะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าร้าน mass หลายๆร้านเนี่ยเริ่มมี เครื่องบดหลายอันละแล้วในแต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีโถใส่กาแฟไว้ นะฮะสาเหตุที่เขามีหลายอันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า ไอสิ่งที่ใส่อยู่ในนั้นอ่ะมันเป็นคั่วเข้มคั่วกลางแล้วก็อาจจะมี คั่วอ่อนก็ได้นะมันมีกาแฟหลากหลายชนิด แต่ละชนิดมันจะเหมาะกับการชงคนละแบบบางครั้งเขาก็เอาคั่วกลางไปชงเอสเปรสโซ่มันก็จะ keep ความเป็น character ของมันได้ดีกว่านะมันจะไม่ได้โดนรส ที่เป็น bitter เนี่ยกินทั้งหมดมันจะมีรส มีกลิ่นช็อกโกแลตหรือบางทีมันจะมีกลิ่นถั่วอย่างเงี้ยที่มันเตะจมูกขึ้นมาเลยคล้ายๆ เนยถั่วอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะที่เตะจมูกขึ้นมาเลยโดยมากที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นคั่วกลางนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับคนที่คั่วด้วย อันเมื่อกี้ผมเก็บไปละนะครับอันเมื่อกี้นะฮะเขาจะเขียนว่า เป็นแบบคั่วเข้มหรือว่าเขาจะใช้คำว่า espresso roast roast ที่แปลว่าคั่วนะฮะ จุดสังเกตง่ายๆคือ espresso roast นะครับ แปลว่ากาแฟคั่วเข้มแน่ๆนะฮะทีนี้เราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยผมลองเอาอีก2ยี่ห้อนะมาให้ท่านดูเพื่อที่จะเห็นความแตกต่างนะครับ อันนี้คือกาแฟที่คั่ว ตัวนี้นะฮะตัวนี้สีเข้มกว่า ท่านจะเห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วก็มันจะดูมีความเป็นน้ำมันมากกว่า นะฮะ น้ำมันเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้เมื่อเราเก็บกาแฟไว้นานๆนะครับ แต่ว่าท่านดูตรงนี้ จะเห็นชัดเลยครับว่าสีต่างกันนะครับเดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ก่อนนะ อันเนี้ยเป็นกาแฟ ที่คั่วสำหรับเอสเปรสโซ่นะครับอันนี้เป็นของ Nana Hunter เป็น ร้านหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็กาแฟตัวที่เป็น Brazil Blend ของเขาเนี่ย รสชาติดีมากนะครับสั่งมาตลอดเลยตัวนี้นะฮะ Brazil Blend นะฮะ เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราเทียบกันนะฮะระหว่างตัวนี้ที่เป็นคั่วเข้มนะฮะกับ อันของร้านเมื่อกี้ที่ผมเอามาให้ท่านดูเป็นอันแรกเนี่ย ความดำความน้ำมันจะต่างกันนะครับ เพราะว่าในความเข้มนั้นมันก็มีหลายเข้มนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่ากาแฟเนี่ยมันจะมีหลาย taste note หลายกลิ่นหลายรสชาติใช่ไหมครับเท่าที่ผมเคยทานเนี่ยอย่างน้อยก็มี ที่เคยไปแล้วนะฮะหลายสิบนะฮะ ที่เรากินแล้วเราแยกออกได้อย่างชัดเจนแล้วก็เพื่อนๆผมก็แยกออกด้วยเนี่ยนะครับ ดังนั้นการคั่วเรื่องของสีเรื่องของน้ำมันของมันเนี่ยก็เช่นกัน มันก็จะมีหลากหลายมากๆนะครับทีนี้เรามาดูอีกอันครับ อันนี้นะฮะเป็น พระเอกตัวล่าสุดที่ผมชอบมากเป็นของแบรนด์นี้นะฮะ แบรนด์ดังมากแล้วก็กาแฟดีมากราคาก็ดีมาก ขอกราบเลยฮะขอกราบเขาเลยนะฮะว่าดีจริงๆตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า Espresso Roast เหมือนกันเลยนะฮะในระดับ Espresso Roast แต่ว่า ลองสังเกตดูสีนะครับว่าไม่เหมือนกันเลยนะฮะ อันนึงน้ำตาล ค่อนไปทางน้ำตาลอ่อนๆเลยอันนึงค่อนไปทางเข้มๆเลยนะฮะ แล้วตัวเนี้ยกลิ่นของเขานะฮะ น้อยมากๆตอนดมเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยกลิ่นน้อยมากถ้าเป็นอันนี้กลิ่น burn มาเลยนะฮะกลิ่น burn จะมาเลยนะฮะไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแต่ว่ากลิ่นมันต่างกันแค่นั้นเอง เพราะว่าทั้งสองเจ้าเนี่ยเขาคือสุดยอดอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะฮะความพิเศษคือ ดมอย่างนี้ ไม่มีกลิ่น แต่พอบดเท่านั้นแหละโอ้โห ฟุ้งกลิ่นฟุ้งมากๆหอม หอมกระจุยเลยนะฮะแล้วก็สองตัวนี้เป็นตัวที่ ผมคิดว่า เป็นตัวที่ดีมากๆเป็นตัวที่ดีมากๆตอนนี้ท่านจะเห็นแล้วนะครับว่า แม้แต่ระดับการคั่วที่เป็น คั่วเข้มเวลาเราไปสั่งตามร้านเนี่ย มันก็ยังมีหลายเข้มเลยนะฮะกาแฟนะฮะพวกกาแฟพิเศษเขาจะมีที่เรียกว่า Single Origin กับ ประเภทที่เรียกว่า Blend นะครับ Blend ก็จะมีหลาย blend House blend คนนู้น blend คนนี้ blend บราซิล blend อย่างเงี้ยนะฮะเราจะเจอบราซิล blend แปลว่าเมล็ดเนี่ย มีการผสมกัน นะฮะ อาจจะมีเมล็ดตรงนี้ที่ให้ความเป็นช็อกโกแลต อาจจะมีเมล็ดอีกอันหนึ่งที่ให้กลิ่นที่เป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือที่มาของ blend นะครับ blend ให้มัน complex ให้มัน มี character พิเศษออกมานะครับ ถ้าเราไปดูอันนี้นะฮะของแบรนด์ Terroir นะฮะเขาก็จะมีเขียนข้างล่างเลยว่าโน้ตนะฮะคาราเมล hazelnut dark chocolate นะครับพวกนี้ ก็จะเกิดจากการคั่วกันแล้วก็การเลือกที่จะใช้ตัวสารกาแฟเอามา blend กัน นะฮะเพื่อที่จะ สร้างเป็นความซับซ้อนนะครับ ผม ได้ลองไป2ตัวในช่วงนี้ที่ผม ประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่า มันจะเป็นรสชาติที่คนธรรมดาเนี่ยจะต้องเข้าถึงแน่นอนก็คือ อันนึงเป็นของ Nana Hunter นะครับ Moonstone นะครับ จะเป็น Taste Note ลิ้นจี่นะเปิดถุงมาเนี่ยมันจะได้กลิ่นมาเลยแล้วก็เอาไป drip นะครับอันนี้จะเป็นกาแฟคั่วอ่อนกาแฟที่คั่วอ่อนถ้าเราไปเจอนะฮะ ตามร้านเนี่ยมันจะเหมาะกับการ drip นะครับ ส่วนว่าที่ร้านนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญที่เขาจะ drip อะไรเนี่ยเราถามเขาก็ได้นะครับ คั่วอ่อนมันอาจจะมีความเปรี้ยวอาจจะมีความผลไม้ที่มากกว่า คั่วกลางและคั่วเข้มนะครับบางยี่ห้อนะครับเขาก็สามารถที่จะคั่วเข้มแต่ว่าทำให้ กลิ่นและรสชาติมันมีความพิเศษได้เช่นกันของแบรนด์นี้แหละฮะที่เป็นโรสนะครับ นี่น่าจะเป็นการให้ข้อมูลสำหรับคนที่อยากลองทานกาแฟพิเศษจุดสังเกตที่ง่ายๆเลยคือ เครื่องบดมีหลายเครื่องไหมโดยมากถ้ามีหลายเครื่องวางอยู่แล้วมีเม็ดกาแฟใส่ไปแล้วเนี่ย โดยมากเนี่ยคือจะมีหลายเมล็ดมีคั่วกลางคั่วเข้มอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกได้นะครับ ถ้าอยากลองความพิเศษเราอาจจะต้องใช้เป็นคั่วกลาง หรือว่า คั่วอ่อนนะอันนี้เป็นหลักเบื้องต้นที่เอาไปใช้เวลาลองสั่งจากที่ผมได้ลองมาเนี่ย ผมพบว่า หลายๆ แบรนด์เนี่ยเวลาเขาคั่วกาแฟออกมาเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้มีความแตกต่างกันนักระหว่าง medium roast หรือคั่วกลางกับคั่วเข้มนะไม่ค่อยต่าง ในหลายๆตัวนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะหาความต่างและท่านชงเองอยู่ที่บ้านแบรนด์ต่อไปนี้คือที่ผมแนะนำนี่แหละฮะ Terroir นะครับ Nana Hunter นะฮะอันนี้คือที่แนะนำนะฮะ อันนี้ ก็ดี อันนี้ ของที่นี่จะมีกาแฟตัวหนึ่งคือ Rum Raisin นะที่อร่อยมากเอามาลองได้แต่ตอนนั้นน่ะผมยังไม่ได้ชงมานานขนาดนี้ ตอนนี้ชงมานานขึ้นละอยู่กับมันมาน่าจะเกือบ2 ปีแล้วฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ